สวัสดีชาวราศีกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ เด็กถือถ้วย เขาได้ไพ่ The Star นะคะ แต่ว่าขึ้นมากลับหัว วันนี้คุณจะมีความโชคดีนะคะ เกิดขึ้นนะคะ มีอะไรดีๆเนาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการงานการเงินโชคลาภอะไรต่างๆนะคะ เรื่องสุขภาพก็ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครป่วยอยู่ก็จะรักษาหายนะคะ มียาที่ดี เรื่องความสัมพันธ์นะ คุณรู้ใจตัวเองนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ากับคนที่คุณกำลังคบหาอยู่นะคะ ถ้าแต่งงานแล้วนะคะ อาจจะเป็นไม่ได้หมายถึงว่าเคยผิดใจกัน แล้วก็วันนี้เป็นวันที่คุณอยากจะไปต่อนะคะ อยากจะไปง้อแฟน ตัวแฟนคุณได้ The Star ขึ้นมากับหัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาก็กำลังฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองเหมือนกัน ถ้าเคยมีปัญหากันนะคะ ระหว่างคุณสองคน เขาก็พร้อมที่จะไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะปรับตัวเช่นเดียวกัน มีพลังงาน unrequited love นะคะ ดูแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้น่าจะมีปัญหากันจริงๆแหละ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยถ้าในวันนี้เลยเนี่ยคุณตั้งใจจะไปง้อแฟนหรือว่าให้โอกาสแฟนเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ yes ก็หมายถึงการสมหวังในความรักนะ